สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming แถวนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox เนี่ยที่ชื่อว่า Super Golf นั่นเอง วันนี้มีด่านใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับผมก็ จะลองมาเล่นด่านใหม่นั้นดูนะพอเห็นเข้ามาก็เลยจะลองมาเล่นดูนะครับ ก็ เอาเป็น อันนี้เลือกด่านใหม่ด่านใหม่มีชื่อว่า Canyon นะครับ แล้วก็ ส่วน game mode เนี่ยเอาเป็นอะไรดีคลาสสิกแล้วกัน เรามาเล่นดูดีกว่า Play นี่คือด่านที่หนึ่ง นี่ทำไงอ่ะอ๋อคือแม่เหล็กจะดูดใช่ไหมนั่นลองตี100ดู ปึ๊บเข้าหลุมเป๊ะไหมเป๊ะผมว่าเข้าแน่ไม่เข้า20ไป เหมือนมี18ด่านนะครับสำหรับ สนามนี้ มาอันนี้เป็นแบบต้องแบบย้อยต้องย้อยต้องโค้งแบบยังไงเรียกว่าไง <laughs> แบบต้องโค้งขึ้นมา อันนี้เด้งได้ไหมไม่น่าได้ โอเคตรงนี้เบาๆพอปึ๊บ อันนี้ไปยังไงเนี่ย ก็คือโค้งโอ้ตรงนั้นมีที่เปิดซะด้วยต้องระวังนะเนี่ยงั้นเอาเบาๆหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ เฮ้ยโอ้โหลงเป๊ะเลย เราปิดแล้วไปเลย โอเคตรงนี้ก็ปล่อยให้ไหลไป ปล่อยไหลก่อนปล่อยไหล เอ้ยถ้าแรงกว่านี้น่าจะได้นะเมื่อกี้ แบบนี้ให้ดูมีความรู้สึกคล้ายๆยังไงแกรนด์ Canyon ปะใช่แล้วมั้งแกรนด์ Canyon ตรงนั้น มีตรงนั้นนะแต่ถ้าในเมื่อเป็นทางลงอย่างนี้ต้องตีเบาๆ ตรงนี้ โอเคตรงนี้ เหมือนจะมีที่กั้นเป็นอุปสรรคให้เราเอาเลย <laughs> โอ้โหกำลังจะว่าเลยมันทำอะไรเราไม่ได้แต่มันทำผมได้ไปแล้ว นี่ ตีเบา ตรงนี้ยังไงเอ่ย อ๋ออยู่ด้านล่างนะครับก็ ตีให้มันเด้งลงตรงนั้น โอ้กะผิด เอ้า แรงไปหน่อย โอเค ตรงนี้สักเท่าไหร่ดิ40แล้วกัน เฮ้ย เอ้ยจริงมันโฮอินวันได้นะเนี่ยถ้ามันเป๊ะ แต่น่าจะยาก มาหลุมที่6กันแล้ว เขาเรียกหลุมใช่ไหมเขาไม่ได้เรียกด่าน หลุมที่6นะครับโฮ6นั่นไงเขาเรียกว่าหลุม ก็กะระยะดีๆ แล้วโอ้ แรงไปหน่อยงั้นต้องปล่อยให้มันไหล อย่างนี้นี่ เฮ้ยโฮอินวันไหมโอ้อีกนิดเดียวเอง ถ้าแรงกว่านี้อีกหน่อยโฮอินวันชัวร์ครับเมื่อกี้นะแต่มันคงไม่ได้เพราะว่าพลาดไปแล้วรอบหนึ่ง หลุมที่7แล้ว โอ้โห อยู่ค่อนข้างที่จะ ลึกเลยทีเดียวนะ มันจะ คงต้องตีสัก80ดูก่อนแล้วกัน86ไป โอ้แรงเกิน เฮ้ย มีความหวัง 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 ไม่เป๊ะ เป๊ะจัดโชคช่วยเอาเมื่อกี้ โอ้โห แต่ก็ตีเลยอยู่ดี ลงไหมโอ้โห ไม่ลงด้วยอะไรมันจะขนาดนั้น เมื่อกี้แบบอยู่ขอบหลุมแล้วน่ะ แต่ไม่ยอมลง หลุมที่8อยู่ตรงนู้น เราเลือกทางไหนนี่มี2ทางให้เลือก เลือกทางนี้แล้วกัน ไปทางลัด ตรงนี้ถ้ากะเร็วถ้ากะความเร็วดีๆน่าจะ พอดีเป๊ะนะ มันน่าจะลงพอดีเป๊ะได้ โอ้ มีการยกขึ้นได้ ทาง ติดขอบ โอเค อันนี้เป็นอะไรอ่ะ คล้ายๆกับบูธไหม แบบโหลุมอยู่โคตรไกลครับ อยู่ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นเลย อันนี้ อย่าแรงมาก 80 แล้วกัน เอาตกแมปเลย อ๋อ ก็คือมันมีตรงนี้บูทได้ แต่ผมว่า กับอีกอย่างหนึ่งคือโหนสลิง ผมว่าโหนสลิงดีกว่าเยอะเลย 100ไปเลย กลัวอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วก็เลย <laughs> 100แรงไป ไม่น่าเล่นเลย คนใจเย็นๆกว่านี้หน่อย 70 แล้วกัน ไม่น่าตี101เลย ตอนแรก ลงพอดี ลงไปสิ เอ้า มันจะติดขอบบ่อทำไมแล้ว เอา ลงดีๆเป็นไหมเนี่ย ลงดีๆ ลงไปดี ลง ดีมากเลย หลุมเท่าไหร่แล้วเนี่ย หลุมที่10แล้วนะครับ มันตีตรงนี้ได้ไหม ถ้าจะตีไปอีกฝั่ง เอาไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย เด้ง เฮ้ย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  อันนี้ ตรงนี้มันต้องตีขอบๆหน่อย เอาไม่ต้องแรงมาก เอา56แล้วกัน ขึ้นพอแรงพออยู่เมื่อกี้ แต่ตรงนี้จะลงไหมลง ตรงนี้ยังไงเอ่ย อ๋อต้องขึ้นไปแล้วก็ย้อยกลับมา อันนี้ถ้าแรงมากน่าจะเลย เพราะฉะนั้น 70 ลืมไปมันต้องโค้งๆด้วยนี่หว่า มันต้องโค้งไป มันต้องตีแบบโค้งๆด้วย ตีโค้ง ตีโค้ง ตีแบบเฉียงๆหน่อย นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเฮ้ยไม่ผ่านด้วยตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มันยิงเข้าได้นะ ยิงเข้าได้นะ จากการคำนวณของผมแล้วสามารถเข้าได้แน่นอน เชื่อมั่นในตัวเองสิ เยี่ยมไปเลย เมื่อกี้แตะขอบ เฮ้ยจริงอ่ะ มันเป็นไปได้นะ แต่สงสัยจะตีแรงไปหน่อย อยู่ด้านหลัง ฉะนั้นวันนี้ทางไหนไปได้ ตีอย่างนี้เลยได้ไหม ตีแบบกลับหลังอย่างนี้เลยอ่ะ ปึ๊ก โอ้โห นึกว่ามันจะกระโดดได้ อันนี้ทางนี้แล้วกัน อ๋อ นึก โอ้ มันมีรางอยู่ อ๋อ เหมือน โอเค งั้นตามรางนี่เลย รางนี้ดูแปลกใหม่ดิ เอาทางนี้ก็มี ตรงนี้ลงได้ เป๊ะเลย ตรงนี้ จงเชื่อว่ามันกระโดด แล้วมันจะกระโดดได้ จงเชื่อว่ามันจะเด้ง แล้วมันจะกระโดดได้เอง <laughs> โอเค งั้นไม่เชื่อละ แสดงว่าทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้ผล อ๋อ ติดอะไรอ่ะ โอ้ ตรงนี้มันเป็นคล้ายๆกับแบบ มันช่วยดึงน้อยเหรอ ไม่ดี มันทำลดความเร็ว บางที่ลดความเร็วลูกกอล์ฟเลยนะเมื่อกี้ มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย จงเชื่อมั่นว่ามันจะเด้ง แล้วมันจะเด้งขึ้นไปเอง ปึ๊บ เยี่ยมไปเลย พอเชื่อมั่นมันก็เด้งเกินอีก ไม่เด้งเกินก็ไม่เด้งเลย พอจะไปได้ไหม เฮ้ย ได้นะ พอได้อยู่นะจริง ตรงนี้ถ้าเล็งดีๆครับ ผมเชื่อมั่นว่ามันสามารถเข้าได้ เชื่อมั่นในตัวเองไว้เดียวนี่ไง ด้วยพลังแห่งความเชื่อมั่นที่ไม่ล้มเลิก มันก็ เป็นไปได้ มันก็เลยทำได้ยังไงล่ะ ตรงนี้มันคล้ายๆพินบอลเลยฮะ มีความคล้ายนิดนึง มีอยู่2หลุมซะด้วย ถ้าตีตรงๆเนี่ยจะติดคล้ายๆกับตะข่าย งั้น ตีอย่าแรงมาก ให้มันลงไป เอาตรงนี้ เฮ้ย โฮอินวันได้นะ แต่มันเบี้ยวมาทำไมอะ โอเค ผมโคตรชอบหลุมตรงที่มันเป็นพื้นแบบ ลงไปอย่างนี้มากเลยอ่ะ มันรู้สึก เวลาเข้าไปใกล้ๆปากหลุมอะมันลงง่ายแหละ มันทำให้หลุมลงง่ายด้วยแหละ ตรงนี้น่าจะตีแรงๆได้นะ จากการคำนวณของผมแล้ว นี่ไง มันก็จะเข้าตรงนี้เป๊ะเลย เฮ้ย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 อ๋อ นึกว่าจะหล่นแล้วล่ะ ตรงนี้ ยังไงก็ตีไม่ได้ ยังไงตีให้ตรง ยังไงก็เข้าหลุมไม่ได้ ฉะนั้นต้องค่อยๆไป ตรงนี้สามารถตีเข้าแล้วก็เด้งตรงนั้นได้ ช่องตรงนั้น งั้นตีใหม่ ไปเลย โอ้ แล้วจะเด้งกลับมาทำไมอ่ะ โอเค งั้นคงต้องใช้วิธีนี้ หลุมตรงนั้นลงง่ายได้แค่กะแรงแม่นๆ แล้วก็ไปให้ถูกจังหวะ ต้องเข้าได้แน่ๆ เราจะกลับมาทำไมแล้ว โอ้โห ตีไปตั้ง8ครั้ง โอเคเลยอีก2หลุมสุดท้ายแล้วนะครับผม หลุม47แล้ว โห17กันแล้ว นี้เป็น สลิงเช่นเคย มันจะถึงไหมอ่ะ ทุกคนคิดว่าถึงไหม ผมคิดว่าถึง แม่ถึงจริงด้วย เอาแรงไปตกน้ำเลย 50เฮ้ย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  มาถึงหลุมสุดท้ายกันแล้วนะครับผมหลุมที่18กันแล้ว มีอยู่2ทางให้เลือกนะอันนี้ โห หลุมนี้มันช่างไกลแสนไกลจริงๆเลย หาไม่เจอเลยว่าหลุมอยู่ไหน โอ้ยหลุมอยู่นู่น เห็นนั่นเล็กๆนั่นน่ะ อยู่นู่นเลยอ่ะ โอ้ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางไหนดี ทางขวาเลย ตีแรงไปก็ดูอันตรายแต่ เฮ้ย ไปต่อได้ ไปต่อได้แบบ โห ดูสู้ชีวิตมากเลย เหมือนไม่มีแรงส่ง หมุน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  เฮ้ยผมถึง นี่เป็นไง เมื่อกี้พี่บอกให้รีได้แต่ผมไม่รี รีค่อยไปหน่อยเฮ้ยผมว่าหลุม18มันดูสนุกมากเลยอยากลองเล่นอีกรอบอะแต่มันต้องไปเล่นตั้งแต่ต้นเนี่ยถ้าจะเล่นอีกรอบ โอเคนี่ก็คือสลับ ส่วนของด่านใหม่นะครับ ด่าน Canyon นะ ใน Super Golf สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming.